ตึงนะคะขาอย่าตึงอย่าเกร็ง ขาตึงเกร็งปั๊บต้องเกิดลื่นแล้วอะไรมาตอนนี้หนูหัวแตก
โอเคอยู่อย่างนี้ได้
หัวเข่าหย่อนไว้
ใช่ไหมว่าอยู่สุดท้ายเห็นไหมลูกมันเป็นฟอร์มสวยไหมเวลาที่ในจังหวะเดียวที่เรากำลังทำเนี่ยก็คือทำให้มัน เห็นไหมลูกอันนี้ถ้าต้นจะเห็นไหมมันอย่างนี้ได้
แล้วถ้าจะรักหนูก็ดันเข้าไปอีกนะกอดตัวเองก็ไปอีกกอดตัวเองก็ไปอีกก็ได้
มาอย่าง นี้อย่างนี้ ฟอร์มอันนี้ฟุบ
แต่ดันให้มันสุดๆแล้ว relax เวลาเอาเข้า
ใช่ ใช่แล้วถ้าอย่างนี้ปุ๊บ
relax
เห็นไหมลูก
ไม่ใช้กล้ามเนื้อเลยแต่เวลาดันออกใช้กล้ามเนื้อ
อย่างนี้ลูกนะ นี้ได้ เห็นไหม ดูอย่างนี้
relax มันคือ relax
นี้
แล้วก็ stretch relax แล้วก็ stretch มันจะเป็นแค่นั้นน่ะ นั่นก็คืออภัยคือ relax
อันนี้
นะคะเวลา stretch ก็คือโกรธ
ใช่ ใช่ได้ นะฮะ แล้ว G R มา
น่าเกลียด
น่ามันจะฟอร์ม
แล้วดันไปให้สุดแล้วนั่นน่ะคือแล้วมันจะออกเสียงมันจะมหัศจรรย์เลยตอนที่เธอดันน่ะ
ใช่ ใช่ อันนี้ได้ อันนี้ได้อันนี้ ว่ามันก็จะเป็นอีกชุดหนึ่ง น่ารัก
ข้างหน้าไปข้างหลังข้างหลังไปข้างหน้าก็ได้ลูก
น่ารักน่ารักน่ารักใช่ใช่
แล้วมีลงมั่งคุกเข่ามั่งอะไรมั่งก็สร้างระดับกับตัวมันจะได้ไม่ยืน
stretching
แล้วสร้างร้อง position แปลกๆเอียงเอิงอะไรเงี้ยอย่าลงนอนลูกอย่าลงนอน
อย่านอนครับนอนแล้วแบบมันจม
ลงนอนปั๊บมันเสียทุกอย่างหมดเลยคนไม่เห็น
จริงๆต้นจะอยู่ได้แค่เลเวลที่3มาลูก หรือไม่ทีก็แค่เข่าได้แค่นี้
คุกเข่าเท่านั้นเลยค่ะ
ได้แค่นี้นี่คือเลเวล
แล้วอย่าผ้าลงพื้น
ที่ต่ำสุดสำหรับต้นเพลงนี้นะครับไม่งั้นมันจมไปเลยลูก
อย่าผ้าไปถูพื้นลูกแม่เพราะมันไม่ใช่ผ้าคีริ้ว
นะครับ ฮะ
แล้วเราสามารถจะเหวี่ยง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 อะไรอย่างนี้ได้นะลูกหาสร้าง speed
ไปยืดเสร็จแล้วยังได้เลยต้น อะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมลูก
ใช่ ลองตีสิแล้วร้องสิ
มันมามันตีสุดท้ายฉันขอเอ่ยคำสุดท้าย
สุดท้ายสิ
อย่างเงี้ยลูกเห็นไหม มันตีมันอะไรได้ลูกผ้ามัน
เล่นกับอุปกรณ์
ทำได้หลายฟอร์มลูก มึงต้องหัดเล่นแล้วมันจะแล้วเราจะคล่องละ
ต้นลองฟาดกับผ้าสิแล้วลองร้องสิ สุดท้ายแล้วไม่ต้องไปเกรงนะลูกร้องสนุกเล่นๆแล้วเนี่ยสุดท้ายสิ
ท้าย
ฟาดกับพื้นเลยลูก
ฉันขอเอ่ยคำ
สุดท้ายนะ
ท้าย
ฟาดไปเลย
ฉันขอบอกเธอ
เนี่ยต้ นไปห่วงเพลงสุดท้ายไม่ใช่สุดท้ายนะสุดท้าย
เอาเอ็กซ์ไซส์ก่อนลูกอย่าเพิ่งไปร้องเพลงเพราะสุด
หนึ่งสองสาม สุดท้าย
ท้ายฉันขอเอ่ยคำสุดท้าย
น่ะ น้อยมาต้องเป็นสุดท้ายไม่ใช่ลูกต้องเป็นสุดท้ายเอาเสียงด้วย
ไม่ละ
สุด
ท้ายฉันขอเอ่ยคำสุดท้าย
เอ้ยคำ
ไม่ได้เพราะหนูยังไม่ได้ลงสุดท้ายหนูสุดแล้วหนูตีละหนูตกจังหวะกับอี
ขอ
อาตีบอกลูก
พาย สุดท้ายเหมือนตี
ท้าย
โน
จังหวะเหมือนเคาะจังหวะลูก
สุดท้ายมาลูก
ท้าย ฉันขอเอ่ยคำสุดท้าย
ไม่ใช่ สุดท้ายฉันขอเอ่ยคำสุดท้ายเห็นไหมถ้าเราจะตีใครมันเป็นสุดท้ายเห็นไหมลูกไม่ใช่สุดท้า
ตีให้มันตายไปเลยตรงนั้นอ่ะ
ยไม่ได้ลูก
หนูยังไม่มีหนูไม่มีความมันในน้ำเสียงไงลูกการไม่มีความมันในน้ำเสียงเนี่ยนะให้เสียงเพราะยังไงก็ได้ฟังแล้วมันแบบแล้วไง แต่ถ้าหนูไม่ความมันในน้ำเสียงเนี่ยแล้วเสียงหนูดีอยู่แล้วเนี่ยโหมันมหัศจรรย์มากเลยมันฟังมันน่าฟังอะลูก
ท้ายฉันขอเอ่ยคำสุดท้าย
ท้าย
ฉันขอบอกเธอได้ไหม
ว่า
ฉันหวังว่าเธอคงฟัง
แล้วตีทุกคำเลย สุดท้าย
ท้าย ทั้งฉันและเธอผิดหวัง
ฟัง
หลงเหลือแต่เพียงความหลัง
ฮัสปาดาสเต ดา
เพราะรักเราพัง
ฮัส พังมา
ลาย ฉันจะจำสิ่งที่เธอทำพันครั้งที่เธอทำด
ที่เธอทำ เธอ ที่
ี
ฉันจะ
ฉันจะลืมสิ่งที่เธอเป็น
เป็น
10 ครั้งที่มันร้าย
ครั้ง โอเค
ร้าย
ร้าย สุดท้ายฉันขอให้เราไม่โกรธเลิกรากันไป
ไปเลย
ด้วยความไม่เกลียด
ไอ้
โอเคตอนนี้เราไม่ตีแบบตีกันตีอากาศไม่งั้นตามตกหมดหาตีมอบออกมา
เรา
เนาะตีให้โลกสุดเธอเหมือนตบแมงวัน
ตีแบตอะมันตีแบต
ตีแมงวันแล้วลูกเธอ
สุดท้ายฉันขอให้เราไม่โกรธ
อย่าเกรงขา ขาก็เกรง อย่าเกรงขาเกรง
เลิกรากัน
ใช่
ไป
ขามัน
ด้วยความไม่เกลียด
ไม่มีน้ำหนัก
เราจะลา ด้วยความเข้าใจ
หนูไม่ทิ้งน้ำหนักลงพื้นนี่ลูก
ต้น ตรงนี้ลูก พอถ้าจะตีต้องก้าวแล้วก็วุบกับตัวนะ
ต้องแล้วทิ้งน้ำหนักลงพื้น
วุบ
ทิ้งน้ำหนักลงพื้น
วุบ วุบอย่างนี้เลยลูก เพราะตัวจะช่วย
อย่าให้น้ำหนักมันลอยทิ้งลงพื้น
ใช่ใช่แต่ไม่จำเป็นต้องหลายครั้ง
ไม่ต้องกระทืบก็ได้แต่ทิ้งลงพื้น
ไม่จำเป็นต้องหลายครั้งลูกเหมือนเอาตัวนั้นส่งนิดหนึ่ง
ย่อลงไปด้วยย่อลงไป
เหมือนย่ออย่างเงี้ยลูก
แต่มองแบตมองแบตมองหมด
สุดท้ายฉันขอให้เรา
เนาะ
เนี่ย
ไม่โกรธ
ที
ขามันเกร็งลูก
ละอัน ทีละอันพี่โยนนี่ตีให้ถูกนะ ตี
สุดท้ายฉัน
น่า <laughs> ใช่ เอาใหม่หนึ่งสองสามตี ใช่นั่นแหละเห็นไหมว่าที่เราตีเราจะต้องตบให้มันลงใช่ไหมครับเหมือนตีแบตอะเราต้องตบให้มันลงเหมือนกันเพราะฉะนั้นการตีก็คือการ ตบให้มันลงแบบนี้ แล้วตัวมันถึงจะ ลงมากับเราอย่างนี้ลูกเนาะ
เห็นไหม
นะเห็นไหม
มันต้องมีก้าวแล้วมีย่อ
เห็นไหมเรายังย่อเลยอ่ะ
แล้วอย่าไปเกรงขาลูกขาเนี่ยย่อที่น้ำหนักลงพื้นไม่มีล้ม
เดี๋ยวพี่จะโยนประมาณนี้
ถ้ามันล้มก็ดีไม่เป็นไร
ต้นยืนอยู่อย่างนั้นแล้วพยายามตบให้ได้ครับมาตบเต๊ะ เห็นไหมนี่ไง
position
ต้องก้าวมา ใช่ป่ะ น่ารัก
เอาเพราะนี่ไงข้างนอกไป
โอเคไหมโอเคแล้วล่ะให้น้องพัก
เอา หนูเข้าใจไหมลูก
ได้เนาะ เข้าใจเนาะ
เพราะว่า ตอนนี้หนูไม่ต้องไปห่วงหนูจะปั้นยังไงหนูจะแบบสุดท้ายฉันจะอย่างนี้ฉันจะอย่างนั้นแล้วฉันก็โอ๊ยแล้วเหนื่อยแล้วก็ให้อภัยเธอแล้วก็เจ้ยฉันก็จะว่าอย่างเงี้ย
จะเก็บมันไว้